ติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ
เอ๊ะ เสียงอะไรนี่ หืม นี่มันช่างแสงนี่ ดึกดื่นแบบนี้มาทำอะไรในวัดกัน อืม นั่นเอ๋เย้ยหลวงพี่แปลก
หลวงพี่ไม่แปลกหรอก เณรน่ะแปลก มายืนทำอะไรตรงนี้ รีบนอนได้แล้ว พรุ่งนี้มีบิณฑบาตแต่เช้า
อืม
ฮึตกใจอะไรนักหนา แปลกตรงไหนกัน
อืม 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 อ่าอืม
เณรสติมา
อืม
เมื่อคืนได้ยินเสียงหมาหอนไหม
อ๋อได้ยินได้ยิน
เขาว่าหมาหอนมันเห็นผีจริงหรือเปล่า
หืม
ไม่จริงหรอก
เฮ้ยผี
ไม่ใช่ผี นี่พระ
ตกใจหมดเลยครับ
อย่างที่หลวงพี่บอกแหละออมสินที่หมามันหอนเพราะประสาทสัมผัสของหมาไวมากหูของคนจะรับความถี่ได้ 20,000 เฮิรตซ์
อ๋อ
ในขณะที่หมารับได้
อืม
40,000 เฮิรตซ์สังเกตได้จากเวลาที่หมาได้ยินเสียงระฆังมันจะหอนเพราะระฆังมีคลื่นความถี่สูงมาก
อ๋อ
เคยสังเกตบ้างไหมออมสินว่าหมาวัดเรามักจะหอนเมื่อได้ยินเสียงระฆังแถมยังจะหอนรับกันเป็นทอดๆ
ฮะ บรู เออ อืม
ไปบิณฑบาตกันได้แล้ว
ครับหลวงตา
อืม
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ